สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่าย 3:45ครับ วันนี้ผมจะพามาตกปลาดอกหมากตามวิถีชาวบ้านนะครับ ถ้ามาฝั่งพังงาจะเห็น วิถีชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นพี่ผู้หญิงนะครับ จะออกตกปลาดอกหมากในคลองกันครับ โดยจะใช้ คันไม้ไผ่ครับ หรือไม่ก็เป็นคันกระบองนะครับ ยาวประมาณ 3-5 เมตรนะครับ แล้วก็เดินลุยลงไปตกในน้ำนะครับ ใช้เหยื่อเป็นกุ้งบ้างเหยื่อหลัดบ้างนะครับ แล้วก็เขาจะใช้เป็นกระป๋อง ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรคาดเอวนะครับสำหรับใส่ปลา แต่วันนี้ผมอยากตกแบบนั้นบ้างนะครับ แต่ต้องเดินลุยน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นี่ครับ เป็นคัน UL นะครับ เวท 28 ครับตัวนี้ รอกเบอร์ 2,000 นะครับ แล้วก็สาย 12 ปอนด์ครับ สายหน้าครับ สายหน้า 6 ปอนด์นะครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วเล็กๆครับ แล้วก็ เบ็ดเล็ก นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เบอร์ 5 นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยเล็กนิดเดียวครับ เบอร์ 5 นะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็นกุ้งนะครับ เอากรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ทุกอย่างเล็กหมดครับวันนี้ ลองดูครับ ตกแบบวิถีชาวบ้านน่าจะสนุกนะครับ ต้องเดินลุยน้ำนะครับวันนี้ ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วเดี๋ยวเอากระป๋องสะพายเอวครับ แล้วก็ใช้คัน UL ตกดอกหมากกันครับ ไปครับ ลุยตกดอกหมากกันครับวันนี้ ลุยน้ำครับ ลุยน้ำ โอ้น้ำขึ้นพอดีครับวันนี้ เสร็จเลย น้ำเยอะนะครับ ปกติน้ำตรงนี้จะเหลือนิดเดียวนะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะมากครับ ผมจะลุยได้นิด นิดเดียวแน่ๆ เพราะว่าปกติต้องเดินลงไปถึงข้างล่างนั่นเลยครับ แล้วก็ จะต้องเหวี่ยงออกไปสักประมาณ 3-4 เมตรให้ไกลตัวนะครับ เพราะว่าเวลาพี่เขาตกเขาก็จะใช้วิธีการยื่นออกไปไกลๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้เท้าครับขุดทราย แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเดินลงไปแล้วก็เหวี่ยงนิดนึง เดี๋ยวเราเตรียมเหยื่อกุ้งกันก่อนดีกว่าครับ เห็นไหมครับ คาดเอวครับเนี่ย ปับปับปับเข้าให้ น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้น โอ้ แล้วก็ นี่เดี๋ยวเราเอากุ้งมาตัด เตรียมเหยื่อไว้เลยตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ กุ้งซื้อมา 20 บาทครับเมื่อกี้ ปอกหัวออกนะครับ ปอกเปลือกออกนะครับ เปลือกนี่ทิ้งลงน้ำได้เลยนะครับ ปลากินครับ ไม่เป็นขยะนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยครับปอกสัก2ตัวครับ เดี๋ยว2ตัวก่อน นู่นเห็นไหมครับ ปลาเพียบ เดี๋ยวเราจะเดินลุยน้ำกันตรงนี้นะครับ เดินไปนู่นครับ เมื่อกี้มีรถจอดอยู่ น่าจะเป็นพี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาตกอยู่ประจำนะครับ ข้างล่างนู่น เดี๋ยวเราก็ตัดกุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เกี่ยวเบ็ดเบอร์5เล็กๆพอ เนี่ยครับ โอเคครับ พร้อมลุย เอาเหยื่อไปแล้วครับ แมว กินไวมาก ต่อแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกดอกหมากโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับเห็นไหมครับ ดอกหมากเขาเรียกดอกหมากผู้นะครับตัวมันจะยาวนะครับตัวนี้สวย ได้แล้วหนึ่งแต้มครับเห็นไหมครับตัวใหญ่นะครับ ไซส์ท่อเลยครับดอกหมากผู้ ใหญ่เลยครับตัวนี้ หนึ่งแต้ม เอาจะหล่นแล้ว มาแล้วครับ ตัวที่สองดอกหมากอีกแล้วครับเห็นไหมครับ คราวนี้เป็นดอกหมากธรรมดานะครับตัวที่สองมาแล้วครับติดนิดเดียว อึ๊บ ติดนิดเดียวครับเห็นไหมครับเบ็ดเบอร์5ติดอยู่นิดนึง คราวนี้เราปักหลักตรงนี้สักพักนะครับ สองแล้วครับ นี่ครับดอกหมากอีกแล้ว นะครับ ดอกหมากอีกแล้วครับ ปืนเลยครับตัวนี้เสร็จ โอ้ย หมดแล้ว เห็นไหมครับมีพี่ผู้หญิงเขาตกอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ ลงไปน้ำถึงออกเลยครับเห็นไหมครับ สองคนครับไกลมากตรงที่วัวยืนอยู่ครับตรงกันข้ามครับ เขาต้องลงอย่างนั้นนะครับแต่ผมลงไม่ได้นะครับเปียก ติดดีจัง ฝนตกแล้วครับปลาก็กิน เสร็จงานนี้ ฝนตกครับหนีฝนก่อน ฝนตกแล้ว ฝนแรงแล้วครับตกจนถึง 5:30 กว่าเลยครับกลายเป็นว่าเรามีเวลาตกแค่นิดหน่อยเองครับตอนนี้ ลองดูครับ ฝนฟ้าไม่เป็นใจครับผม เอาใหม่ครับเริ่มจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ใหม่ โอ้ แย่เลย แย่เลยแย่เลย เผื่อเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เผื่อโชคดีครับ ผมอยากจะเดินไปตรงนู้นมากเลยครับแต่วันนี้น้ำ เยอะนะครับเดินไม่ได้ครับ ฟ้าฝนก็โคมคามโคมคามครับผม จอดอยู่นะครับ มาอีกแล้วครับ ฝนแรงปุ๊บได้ตัวปั๊บครับ อย่างน้อยก็ ยังดีครับเอาไม่ถึงอีกปั๊บเข้าให้ ตัวนี้เล็กไปนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับหาตัวใหญ่ดีกว่าครับ ปล่อย ตัวเล็กเล็กเล็กเราไม่เอา อ้าว คราวนี้เป็นข้างปานครับมาได้ไง ข้างปานไม่ใช่ข้างไม่ใช่ดอกหมาก ข้างปานก็เก็บแล้วครับตอนนี้ F อ้าวกลืนเลยครับ ข้างปานครับ ข้างปานอีกตัวแล้วครับ อีกเหยื่อเดียวครับเหยื่อสุดท้ายครับเดี๋ยว ก่อนจะมืดนะครับ